เปิดสวิตช์ นี่นะครับไฟแสงสว่างก็จะติดนะครับอันนี้เป็นแบบเก่านะครับหลอดแบบเก่าฟลูออเรสเซนต์ นะครับก็จะต้องมีสตาร์เตอร์มีบัลลาสต์นะครับไฟถึงจะติดนะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการนะครับเราต้องการเกิดว่าหลอดนะครับเกิดว่าหลอดตัว ฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้นะครับมันไม่ติดหรือว่ามันเสียนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่ นะครับถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ถ้าซื้อแบบเดิมก็ง่ายนะครับก็ซื้อเป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์ นะครับแบบเก่ามาใช้เปลี่ยนใหม่มันก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้าเราอยากประหยัดนะครับอยากประหยัดนะครับ ในส่วนของ ราคานะครับอาจจะเป็นในส่วนของราคาหรืออาจจะเป็นในส่วนของค่าไฟ หรืออยากจะเปลี่ยน นะครับจากหลอดเดิมๆฟลูออเรสเซนต์มาเป็นหลอด LED นะครับเราก็สามารถ ซื้อหลอด LED มาใส่กับรางเก่าได้เลยนะครับโดยเรา ถอด หลอดเก่าออกนะครับ นะเอาหลอดเก่าออกเลยนะครับที่เป็นหลอดเสีย นะครับถอดหลอดเก่าที่เป็นหลอดเสียออก นะครับ แล้วก็ เอา หลอด LED ไปใส่ นะครับเนี่ย เป็น LED นะครับเป็นหลอด LED ใหม่ที่เราซื้อมานะครับก็เอาไปใส่ นะครับ ใส่กับรางเก่าเลยนะครับ นะใส่กับรางเก่า นะครับ ใส่ได้พอดีกันเป๊ะนะครับซื้อขนาดความยาวมาเท่ากันนะครับใส่ได้พอดีกันแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวนี้ครับสตาร์เตอร์เอาออก เอาสตาร์เตอร์ออกนะครับแค่นี้นะครับ นะเอาแค่ตัวนี้ออกตัวเดียวนะครับตัวนี้ออกตัวเดียว รางตัวนี้ นะครับก็จะกลายเป็นรางของหลอด LED นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบดูครับ เอาเสียบไฟ เปิดสวิตช์ แป๊กนี่นะครับติดเรียบร้อย นะครับก็เปลี่ยนแค่จากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นแบบเก่าแล้วก็มาใช้กับรางหลอดเดิมนะครับเปลี่ยนหลอดเป็น LED สว่างกว่าเดิมนะครับ แค่ถอดตัวสตาร์เตอร์ออกตัวเดียว ใช้งานได้ปกติครับ